ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวแขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่านนอนนอนหลับสบายเจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลยกลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย
วันนี้นะคะคุณครูก็พาพี่ผีเสื้อของเรานะคะมาด้วยมาชมเด็กๆเรียนรู้กันด้วยนะคะ ว่าวันนี้เด็กๆจะตั้งใจเรียนกับคุณครูตองแค่ไหนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีสัตว์นะคะประเภทที่สี่นะคะก็คือสัตว์ปีกนั่นเองค่ะ ซึ่งได้แก่หนึ่งเลย อันนี้บนหัวของคุณครูชื่อพี่อะไรนะ พี่ผีเสื้อและอันที่สองอันที่สองนะคะ เด็กๆจะเป็นผึ้งค่ะ อันที่สามแมลงปอ อันที่สี่ แมลงวัน อันที่ห้า แมลงเต่าทองค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็ยกตัวอย่างมา ห้า ชนิดนะคะ ที่เด็กๆจะต้องมาศึกษานะคะแมลงทั้งหมดนะคะ จะ มีอาหารก็คือเป็นเกสรดอกไม้หรือน้ำหวานของดอกไม้นั่นเองค่ะ ส่วนผึ้งนะคะเด็กๆจะต้องระมัดระวังนะคะไม่ให้ให้ไม่ให้ผึ้งนะคะมาใกล้ๆตัวเรานะคะเพราะว่าผึ้งจะมีเหล็กในใช่ไหมคะเมื่อผึ้งต่อยแขนหรือว่าต่อยผิวหนังของร่างกายของเรานะคะจะทำให้เราเกิดอาการแพ้หรืออาจจะทำให้บางคนเป็นลมชักได้เลยนะคะโรงพยาบาลให้เร็วๆเลยนะถ้าเด็กๆโดนต่อยนะคะแม่ก็ต้องรีบไปบอกผู้ปกครองให้เร็วที่สุดนะคะเด็กๆค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะไปทำเกมการศึกษากันก่อนนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปงานกันค่ะเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆนะคะมาทำพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะมาเลยค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำเกมการศึกษากันก่อนนะคะ เกมนี้นะคะมีชื่อเกมว่าเกมลอตโต้สัตว์น่ารักค่ะเด็กๆเกมลอตโต้นะคะมีวิธีการเล่นคือนะคะอันดับที่หนึ่งคือให้เด็กๆนะคะดูรูปภาพตัวอย่างนะคะในกรอบตรงนี้นะคะเด็กๆอ่ะให้เด็กๆสังเกตดูนะว่ามีสัตว์อะไรบ้างนะคะและเด็กๆนะคะมาดูฝั่งซ้ายมือนะคะจะเป็นสัตว์ชนิดต่างๆนะคะที่เด็กๆจะต้องมาหยิบใส่ช่องทั้งหมดหกช่องนะคะอ่ะเด็กๆมาดูก่อนสิคะว่าในรูปภาพนี้นะคะมีสัตว์อะไรบ้างคะหนึ่งหมีแพนด้า สอง สิงโต สาม ลิง สี่ งู ห้า เต่า และหก กระต่ายค่ะเด็กๆอ่ะไหนเด็กๆลองบอกคุณครูสิคะว่าสัตว์ฝั่งนี้นะคะสัตว์ชนิดไหนตรงกับในรูปภาพตัวอย่างคะเด็กๆอันนี้เป็นผึ้งนะคะผึ้งได้มีในรูปภาพตัวอย่างไหมคะไม่มีใช่ไหมคะไม่มีเราก็ไม่หยิบใส่ช่องนะคะต่อไปเป็นอะไรคะเนี่ยเป็นลิงใช่ไหมคะเด็กๆอ่ะในรูปภาพนี้มีรูปลิงไหมคะมีใช่ไหมคะก็คือตรงนี้อ่ะเด็กๆก็หยิบมาใส่เลยครูก็หยิบมาใส่ให้นะอ่าหยิบมาใส่แล้วต่อไป รูปภาพที่สามค่ะสิงโต สิงโตแล้วเด็กๆมาดูในรูปนี้นะคะฝั่งนี้ว่าในรูปภาพตัวอย่างมีรูปสิงโตไหมคะคืออันไหนนะ น้องอิงบอกว่าอยู่ตรงนี้ค่ะโอ้เก่งมากๆเลยอ่ะแล้วเราก็หยิบรูปสิงโตนะคะใส่ลงไป ต่อไป รูปที่สามค่ะเด็กๆคือรูปนี้นะคะงูนะคะอ่ะเด็กๆมาดูรูปตัวอย่างก่อนตรงไหนคือรูปงูคะ ไอดินบอกว่าตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นรูปงูใช่ไหมคะเราก็หยิบรูปงูมาใส่เลยเพราะว่ามีภาพงูเหมือนกันนั่นเองต่อไป รูปภาพที่ ห้านะคะเด็กๆเป็นรูปเต่านะคะเด็กๆมาดูรูปภาพตัวอย่างค่ะอันไหนคือเต่าคะ มะนาวบอกว่าตรงนี้ค่ะคุณครูโอ้เก่งมากๆเลยค่ะถ้ามีเหมือนกันเราก็ต้องทำยังไงคะหยิบไปวางใช่ไหมคะอ่าจากนั้นนะคะรูปภาพที่หกเป็นรูปหมีแพนด้าค่ะเด็กๆหมีแพนด้าอยู่ตรงไหนนะติ๊กตอกติ๊กตอกเนปจูนบอกว่าอยู่ข้างบนค่ะเก่งมากๆเลยถ้ามีก็หยิบใส่ไปเลยค่ะ ต่อไปแมลงเต่าทอง รูปที่แปดมีไหมคะในรูปตัวอย่าง ไม่มีใช่ไหมคะ ไม่มีก็ไม่ใส่ ต่อไปรูปสุดท้ายค่ะ รูปที่เก้าเป็นกระต่ายนั่นเองค่ะ ไหนเด็กๆลองดูในรูปตัวอย่างสิคะว่าในรูปนี้มีกระต่ายหรือเปล่า เนปจูนบอกว่านี่ค่ะอยู่ข้างล่าง โอเค น้องฟิกก็บอกว่าอยู่ข้างล่างครับ โอเคนะถ้ามีเราก็ต้องหยิบใส่เข้าไปในช่องแบบนี้เลยค่ะเด็กๆอ่ะไหนเด็กๆลองตรวจดูสิคะว่า ตรงตามรูปตัวอย่างหรือไม่อ่ะลิงมีไหมคะ อันนี้ลิงใช่ไหมคะ สิงโตมีหรือเปล่าคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ ต่อไปงู งูอยู่ตรงนี้นะคะ เต่า เต่าอยู่ข้างล่างลิงนะคะ ต่อไปหมีแพนด้า หมีแพนด้าอยู่ด้านบน ต่อไปกระต่าย กระต่ายกำลังกินแครอทเหมือนกันเลยอ่ะอยู่ด้านล่างใช่ไหมคะ แสดงว่าเราทำถูกแล้วใช่ไหมคะเด็กๆอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าใบงานนะคะ เสริมประสบการณ์แล้วก็สานสัมพันธ์ของเรากันเลยค่ะ ใบงานเสริมประสบการณ์ขึ้นมาเลยค่ะ ใบนี้นะคะเด็กๆอ่ะเดี๋ยวคุณครูนะคะจะมาอธิบายให้ฟังนะคะว่าใบงานเสริมประสบการณ์ใบนี้นะคะ เด็กๆจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ เขาบอกว่าให้วงกลมล้อมรอบภาพที่สัมพันธ์กับภาพซ้ายมือ แล้วระบายสีภาพให้สวยงามอ่ะคุณครูนะคะก็จะสาธิตให้เด็กๆดูนะคะหนึ่งรูปนะคะ อย่างเช่นลิงใช่ไหมคะ ลิงอ่ะเด็กๆมาดูฝั่งขวามือนะคะ ลิงต่อไปก็เป็นกล้วยกับดอกไม้นะคะ ลิงรับประทานอะไรเป็นอาหารนะกล้วยใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆก็นำดินสอนะคะ มาวงบริเวณเป็นรูปกล้วยเลย จากนั้นให้เด็กๆนะคะ มาดูในช่องที่สองค่ะ เป็นกระต่ายใช่ไหมคะ กระต่าย กระต่ายรับประทานอะไรเป็นอาหารนะระหว่างแครอทกับเป็นไก่ทอดใช่ไหม เป็นไก่ทอด อ่ะเด็กๆคิดว่ากระต่ายจะรับประทานอะไรเป็นอาหารคะ แครอทใช่ไหมคะ เราก็วงกลมเลย ต่อไปช่องที่สามค่ะ ผึ้ง ผึ้งรับประทานอะไรเป็นอาหารคะ น้ำหวานใช่ไหมคะ น้ำหวานจากดอกไม้ แล้วก็อันนี้เป็นกุ้งนั่นเอง อ่ะ ผึ้ง ผึ้งจะรับประทานน้ำหวานจากดอกไม้นะคะ ก็ให้เราวงบริเวณที่เป็นรูปดอกไม้เลยค่ะ แล้วอันสุดท้ายนะคะ หนอน หนอนชาเขียวนั่นเอง มีใครเคยเจอบ้าง อยู่ตามใบไม้ตามต้นไม้ใช่ไหมคะ เด็กๆ อ่ะ หนอนรับประทานอะไรเป็นอาหารคะ ระหว่างอันนี้เป็นนม อันนี้เป็นใบไม้ หนอนจะรับประทานใบไม้เป็นอาหารใช่ไหมคะ เราก็วงกลมรูปใบไม้เลย จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีรูปภาพนะคะ ให้สวยงามนะคะ ถ้าเด็กๆนะคะ จะระบายสีรูปภาพนะคะ คุณครูแนะนำว่าให้ระบายได้ครบทุกรูปเลยนะ เพื่อเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือของเรานะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ที่คุณครูทำให้เด็กๆดูนะคะ อ่ะเด็กๆลองสังเกตดูนะ ว่าคุณครูวงถูกหรือเปล่า ค่ะเด็กๆตกแต่งให้สวยงามนะคะ เอาให้สวยกว่าคุณครูตองเลยนะ แล้วก็อย่าลืมส่งรูปภาพมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปให้เด็กๆเตรียมสารสัมพันธ์ประจำหน่วยสัตว์น่ารักของเราขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะต่อไปเรามาทำสารสัมพันธ์หน่วยสัตว์น่ารักค่ะ เป็นหน้านี้นะคะเด็กๆอ่ะหน้านี้นะคะ สัปดาห์นี้นะคะจะเป็นการเรียนรู้ในหน่วยสัตว์น่ารักนะคะ สาระการเรียนรู้นะคะที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปก็คือ สัตว์เลี้ยงไว้ใช้ใน งานประโยชน์ของสัตว์ชนิดต่างๆ การดูแลรักษาสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็ถัดลงมานะคะจะเป็นคำคล้องจองนะคะคำคล้องจองสัตว์บกสัตว์น้ำนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะให้ผู้ปกครองนะคะ ร่วมกับเด็กๆนะคะ ร่วมกันท่องคำคล้องจองนะคะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะ เปิดมา หน้าถัดไปจะเป็นชื่อให้เด็กๆนะคะ ระบุเป็นเด็กหญิงนะคะ แล้วก็ชื่อสกุลตนเองนะคะ แล้วก็ต่อไปบรรทัดต่อไปจะเป็นชื่อผู้ปกครองนะคะ ให้ระบุชื่อผู้ปกครองลงไปด้วยนะคะ แล้วก็บรรทัดสุดท้ายค่ะ มีความสัมพันธ์โดยเป็น บิดา มารดา ปู่ย่าตายาย หรือว่าพี่ก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆมาดูข้างล่างนี้ค่ะ จะเป็นคุยกับลูกนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด สามคำถามนะคะ คำถามที่หนึ่งนะคะ จะเป็นสัตว์เลี้ยงมีสัตว์อะไรบ้างที่มีสี่ขานะคะ ได้แก่อะไรบ้างนะ สัตว์เลี้ยงที่เราเคยพบเคยเห็นนะคะ ก็ได้แก่สุนัข แมว เป็นต้นค่ะ แล้วก็คำถามที่สองค่ะเด็กๆ นักเรียนชอบสัตว์เลี้ยงอะไรมากที่สุด ถ้าเด็กๆระบุไปใช่ไหมคะ อย่างเช่นคุณครูชอบแมว คุณครูก็เขียนไปเลยว่าแมวตรงนี้นะคะ ส่วนคำถามที่สามค่ะ ถ้านักเรียนเห็นงูควรทำอย่างไรคะเด็กๆเห็นงูควรทำอย่างไรคะ ควรออกห่างจากงูใช่ไหมคะ แล้วก็รีบไปหาผู้ปกครองนะคะ เด็กๆ ไม่ควรที่จะเข้าใกล้งูนะคะ เพราะว่างูมีพิษอันตรายนะคะ ถ้าเกิดเราโดนงูฉกขึ้นมาอาจจะทำให้เราเสียชีวิตได้นะคะ ถ้าเราส่งนำตัวส่งโรงพยาบาลไม่ทันนะคะ เด็กๆ ต่อไปให้เด็กๆนะคะ เปิดไปหน้าข้างหลังสุดค่ะ คำสั่งเขาบอกว่านะคะ ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบเงาที่ถูกต้องและระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ ให้เด็กๆดูฝั่งซ้ายก่อนนะคะ ฝั่งซ้ายจะเป็นรูปช้างนะคะ เด็กๆ ช้างนะคะได้หัน หน้าไปฝั่งไหนคะ ฝั่งซ้ายใช่ไหมคะ อันนี้เงาฝั่งนี้หันหน้าไปฝั่งไหนคะ ฝั่งขวา อันนี้เงาฝั่งนี้หันหน้าไปฝั่งซ้ายใช่ไหมคะ ถ้าหันฝั่งซ้ายเหมือนรูปตัวอย่างให้เด็กๆทำอะไรคะ วงกลมใช่ไหมคะ อ่ะเด็กๆก็วงกลมไปเลย ต่อไปแถวที่สองค่ะ จะเป็นรูปกบนะคะ กบหันหน้าไปฝั่งเดียวกับช้างเลยก็คือฝั่งซ้ายนะคะ แล้วในรูปเงาล่ะ รูปเงารูปนี้ล่ะคะ กบหันหน้าไปฝั่งไหนคะ ฝั่งขวาใช่ไหมคะ แล้วรูปนี้ล่ะคะ กบหันหน้าไปฝั่งซ้ายอ่ะ ซึ่งตรงกับรูปตัวอย่างใช่ไหมคะเด็กๆ ให้เด็กๆวงกลมค่ะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆมาดูแถวที่สามค่ะ ม้า ม้ากำลังวิ่งนะคะ วิ่งไปฝั่งไหนคะ ฝั่งซ้ายใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆมาดูภาพเงาค่ะ ภาพเงาภาพแรกก็วิ่งไปฝั่งซ้ายเหมือนกันใช่ไหมคะ แล้วภาพเงาภาพที่สองล่ะคะ วิ่งไปฝั่งขวาใช่ไหมคะ ฝั่งไหนตรงกับภาพตัวอย่างคะ ฝั่งซ้ายใช่ไหมคะ เพราะว่าม้าตัวอย่างนะคะ หันไปฝั่งซ้ายใช่ไหมคะ เราก็วงกลมไปเลย จากนั้นนะคะให้เด็กๆมาดูบรรทัดสุดท้ายค่ะ รูปสุดท้ายนะคะ เป็นรูปสุนัขค่ะเด็กๆ รูปสุนัขกำลังนั่งนะคะ นั่งหันเอียงไปฝั่งไหนเอ่ย ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาคะ ฝั่งขวาใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆมาดูภาพเงาสิคะ ภาพเงาภาพแรกนะคะ สุนัขหันไปฝั่งไหนคะ ฝั่งขวาใช่ไหมคะ ภาพเงาภาพที่สอง สุนัขหันไปฝั่งไหนคะ ฝั่งซ้ายอ่ะเด็กๆดูรูปตัวอย่างนะ สุนัขหันไปฝั่งขวาใช่ไหมคะ เราก็ต้องวงรูปเงาที่สุนัขหันไปฝั่งขวาค่ะ เด็กๆนำดินสอนะคะ วงให้เรียบร้อยเลย จากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะ ตกแต่งให้สวยงามนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้ดูนะคะ ตัวอย่างที่คุณครูระบายสีนะคะอ่านี่ค่ะ ถ้าเด็กๆนะคะ อยากตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ให้เด็กๆพลิกมาด้านหน้าของสารสัมพันธ์หน่วยสัตว์น่ารักนะคะ สามารถระบายสีรูปหอยรูปปลาปลาดาวได้เลยนะคะ เด็กๆทำใบงานเสริมประสบการณ์และสารสัมพันธ์ของเราเสร็จแล้วใช่ไหมคะะสำหรับวันนี้นะคะ ไหนเราลองมาทบทวนกันหน่อยสิคะเด็กๆ ว่าเราเรียนรู้สัตว์ประเภทที่สี่สัตว์ปีก มีสัตว์อะไรบ้างคะ น้องโฟกัสบอกว่ามีผีเสื้อค่ะ มีอะไรอีกนะ มีแมลงปอ แมลงวัน แมลงเต่าทองนั่นเองนะคะะเด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หน่วยสัตว์น่ารักของเรานะคะ ก็ได้จบไปที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอาทิตย์หน้าเราจะเรียนรู้ในหน่วยอะไรนะคะ เด็กๆ เด็กๆนะคะหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ สวมแมสด้วยนะคะ เด็กๆ เมื่อเด็กๆออกจากบ้านใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องสวมแมสเพื่อเป็นการอะไรนะ ใครตอบคุณครูได้บ้างคะ น้องไอบอกว่าเพื่อเป็นการป้องกันไวรัสโคโรนาค่ะ โอ้น่ารักมากๆเลยนะคะ ค่ะ เด็กๆดูแลตัวเองด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ